มาข้างบนเร็ว
เดี๋ยวกันดิ
ขอบคุณครับ
เจ้าเรียก
เอาเรียกมันจะทำไม
ครับผมครับ
คุย
คุยอะไร
มาคุยกับฉันหน่อย
คุยเรื่องอะไร
คุยเรื่องลูกสาว
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลูกสาว เดี๋ยวหาตังค์ขึ้นกันแป๊บนึง ขอยืมเก้าอี้หน่อยนะป้านะ
เออจบเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุยกับฉันหน่อย
มาขึ้นมา เร็ว
ใกล้ๆขอบคุณครับ
อันเนี้ย
ขึ้นด้วยขึ้นด้วยเอากูขึ้นขอโทษนุ
เอาไม่ขึ้นนะ
ไม่ขึ้นมาล่ะ
จะขึ้นอยู่นี่ไง
มึงก็ขึ้นมาสิ
ขึ้นเลย
รู้แล้วก็ขึ้นเนี่ย
หมายที่เกยิ่งจะช้าอยู่ มึงจะขึ้นไม่ขึ้นเนี่ย
ขึ้นครับ
มึงดึงน้องเลยยิบหายแอคจัง
ขึ้นครับ
มา
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
และให้ชะลอทำไม
กูฉีก
ไม่มีเล่นไม่เป็นเล่น
ไอ้หม้อ
พะยะค่ะ
ขอบใจมาก
ไม่ใช่ของแกของไอ้นี่เขา
ไอ้หม้อ
ขอพระไทย
เจ้าเรียกเจ้าเรียก
ลูกสาวฉัน อยู่ที่บ้านนายใช่ไหม
ลูกใคร
อ้าวลูกฉันน่ะ
เฮ้ย
ไม่มีแต่ลูกลุงอาจเขา
นั่นแหละลูกเจ้าเขา
ก็แกบอกเป็นลูกแก
เฮ้ย ลูกเขาเดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง
อย่าบอกแล้วเป็นลูกเจ้าเป็นจวัน
เป็นราชธิดา
เป็นราชธิดาลูกเจ้าจริงๆเลย
เออ
อย่างนี้ก็เขยเจ้าสิ
โอ้โหถีบนู่น